คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สิบหก เมษายน หกสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนักอาม่า ให้ลาภอาจารย์เต้ย แอดมังกรทองแอดคนโคราชอาจารย์เอกสิทธิ์ @มิสเตอร์บอลอาจารย์โยและก็หลายๆสำนักครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ชมคลิปให้จบนะครับเราจะได้มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สิบหก เมษายน หกสี่และมีโชคไปพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของแอดแม็ก งวดที่ผ่านมาซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับแอดแม็กก็ให้เลขวิ่งมาเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ขวามือกรอบสี่เหลี่ยมครับ สิบหกทับสี่ทับหกสี่ แอดแม็กให้เลขวิ่งเลขสามมาโดดๆเด่นๆนะครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแม็กครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของ วิ่งหาความสำเร็จครับ ใบซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับแอดได้นำเสนอคลิปไปแล้วนะครับก็เป็นสรุปบน ได้เลขสามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด สองตัวบนศูนย์เจ็ดสรุปล่างหกสี่ สี่หกครับและใบขวามือของท่านผู้ชมครับตัวหนังสือสีแดงครับเจอข้อมูลมาใหม่ก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นของสำนักวิ่งหาความสำเร็จเหมือนกันนะครับก็ให้เลขสรุปบนแปดห้าสี่ สองตัวบนห้าสี่สี่ห้าครับสรุปล่างเก้าห้าครับมาสองใบเลยครับงวดนี้ครับวิ่งหาความสำเร็จขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของแอดนันงวดที่ผ่านมาให้เลขสามตัวห้าศูนย์เก้า สองตัวศูนย์ห้า ศูนย์เก้าล่างห้าเก้าเจ็ดเก้ามาครับแต่ศูนย์ห้าอยู่บนนะครับก็วางผิดไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับแก้ตัวในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ขวามือท่านผู้ชมครับก็ให้เลขชุดสองตัวศูนย์หนึ่งชุดสามตัวสองศูนย์หนึ่ง และชุดสามตัวเจ็ดสองแปด สามเก้าห้าชุดสองตัวสองแปด สามเก้า เก้าห้าล่างห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดนันครับข้อมูลต่อมาครับก็เป็นข้อมูลของ @มิสเตอร์บอลครับ ให้ชุดตรงโต๊ดสามตัว ได้แก่ สอง แปด ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สอง แปด สอง สอง แปด สาม สอง แปด ห้า สอง แปด หก สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ แปด สาม สี่ แปด ห้า สี่ แปด หก ล่างชุดรองสองตัว สี่ หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล @มิสเตอร์บอลครับ ข้อมูลต่อมาครับก็เป็นของ อาจารย์เต้ยครับอาจารย์เต้ยชุดนี้มาสามใบเลยนะครับใบแรกให้ชุดสองตัวมาสอง หกครับและใบตรงกลางชุดสามตัวเจ็ด สาม ห้า และเลขลับห้า หนึ่งครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดไปเลยนะครับอาจารย์เต้ยก็ให้มาแล้วนะครับให้โชคให้ใจเรามาแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์เต้ยครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของอาจารย์เอกสิทธิ์ อาจารย์เอกสิทธิ์ก็ให้เลขวิ่งบนมาครับแบบไม่ปักหลักนะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนหกสี่ก็ให้เลขเก้าศูนย์สองมานะครับเลขวิ่ง เลขศูนย์เลขสองก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับ แม่นมากเลยนะครับขวามือของท่านผู้ชมครับเด่นบนไม่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์ก็ให้เลขวิ่งมาเลขห้าเลขหกเลขแปดครับท่านผู้ชมก็จับลงหลักกันได้เลยนะครับแต่เป็นข้อมูลบนครับขอบคุณอาจารย์เอกสิทธิ์ครับ ข้อมูลต่อมาครับก็เป็นของอาจารย์โยแนวทางรัฐบาล สิบหกทับสี่ทับหกสี่ ให้ชุดสองตัว หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สอง หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดครับ คุณบนลงล่างได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์โยครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดบ้านสังกะสี สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ให้ชุดสามตัวบนเน้นที่ห้า สอง หกและชุดรอง ห้า หก เก้า แปด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม และสองตัวบนล่าง เน้นที่สอง หกครับบนล่างได้เลยนะครับ และชุดรอง หก ห้า ห้า เก้า หก เก้า เก้า สาม และกันเบิ้ล สาม สาม เจ็ด เจ็ดครับ แอดสังกะสีก็ให้โชคมาแล้วนะครับโชคดีปีใหม่ไทยขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดบ้านสังกะสีครับ มาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักมังกรทอง สิบหกทับสี่ทับหกสี่ ให้เลขชุดสามตัวห้า แปด เจ็ดชุดสองตัว ห้า เจ็ด แปด เจ็ดครับเป็นข้อมูลบนนะครับส่วนข้อมูลล่างชุดสองตัว สอง สี่ เก้า สี่ครับมาแค่สองชุดเท่านั้นนะครับข้อมูลล่าง กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดมังกรทองครับ เรามาชมข้อมูลต่อมาครับวิ่งบนตัวเดียวแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ สิบหกทับสี่ทับหกสี่ครับให้วิ่งบนตัวเดียวเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมก็จับชุดกับเลขท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลวิ่งบนตัวเดียวครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของคนโคราชให้เลขวิ่งบนมาครับใบนี้นะครับเป็นข้อมูลบนนะครับ งวดหนึ่งทับสี่ทับหกสี่ให้หกกับเจ็ดมาครับเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่สองเจ็ดศูนย์ท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกทับสี่ทับหกสี่ขวามือของท่านผู้ชมนะครับ วิ่งบนเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็จับชุดกับเลขท่านผู้ชมได้เลยนะครับไปดูข้อมูลต่อมาอีกนะครับก็เป็นข้อมูลของคนโคราชอีกเช่นกันนะครับ ก็ให้เลขข้อมูลวิ่งบนล่างครับ ศูนย์สองมานะครับงวดหนึ่งทับสี่ทับหกสี่ครับเลขศูนย์เลขสองก็วิ่งเข้าไปที่ ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับ สิบหกทับสี่ทับหกสี่ขวามือนะครับ ข้อมูลบนล่างได้เลยนะครับคนโคราชให้เลขหกกับเลขแปดมาครับท่านผู้ชมยังมีอีกใบหนึ่งนะครับคนโคราชก็จะให้เลขหลักมาครับหลักสิบกับหลักหน่วยบนนะครับ หลักสิบได้แก่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดครับและหลักหน่วยเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดอีกเช่นกันนะครับสิบหน่วยบนคนโคราชครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลคนโคราชครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของอาม่าให้ลาภครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมครับงวดหนึ่งทับสี่ทับหกสี่เจ็ดศูนย์เข้าไปตรงๆที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับที่ สองเจ็ดศูนย์ครับ และขวามือท่านผู้ชมครับงวดสิบหกเมษายนหกสี่ข้อมูลหลักสิบเน้นที่เลขห้ากับเลขหกครับและชุดสองตัวห้าแปดหกแปดครับและมีชุดกันห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าสองห้าหก หกเจ็ดหกหนึ่งหกสามหกสี่หกสองหกหกชุดสามตัวสามห้าเจ็ดสามหกเจ็ดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาม่าให้ลาภครับและแอดก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมเราจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันในวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ที่จะถึงนี้นะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ